อ่ะนี่ครับ มายืนพักร่มชมบรรยากาศอยู่ที่สวนสมุยบ้านสะเกตครับโอ้โห แต่งไว้โน่นเลยครับแต่งออกไปถึงถนนเลยครับเนาะนู่นโหนี่อยู่ยืนชักร่มอยู่ตรงนี้ตรงที่ต้นขนุนครับนี่ หมู่ต้นขนุนครับนี่ โอ้บรรยากาศดีมากนะโน่นเป็นลูกอ่อนๆแล้วครับ เป็นลูกเป็นลูกแต่ยังไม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 ่แก่จัดยังอ่อนๆอยู่เลยโอ้ตรงนี้เป็นเป็นต้นนี้ลูกสวยๆเลย นู่นขนุน ขนุนมีหลายต้นไม้ลูกหลายลูกครับ มีหลายลูก มีหลายลูก ตุ๊กแกก็มีเลยตรงนี้ตุ๊กแกตุ๊กแกกับลายด้านใหญ่กระจกตัวใหญ่นะตุ๊กแกนะนะมันมีธรรมชาตินะมันมาชมกันได้นะ มีธรรมชาติได้ชมสวยๆเยอะนะ นะบรรยากาศนะโอ้โหสวยมากเลยนะแต่งสวนเสร็จแล้วนนออกทางทางแนวโน้นออกไปถึงถนนแล้วครับนะเหลือตรงกลางๆนี่หน่อยนึงไว้ไว้ให้มันมันนั่น ให้มันครึ้มๆหน่อยตรงนี้นะขนุนกำลังออกลูกครับนะ อ่านู่นๆเป็นเป็นข้างบน ข้างบนก็หลายลูกมันเป็นเป็นต่อไปเรื่อย เยอะ โอ้โหบรรยากาศดีมากมันก็เจ้าเคียวก็เจ้าเรื่อยเหมือนเดิมนะแต่งแต่งไว้เรื่อยๆนะมาแต่งแต่เช้าแล้วครับนะแต่งสวนสนุกสนุกครับบรรยากาศดีมาก ตรงนู้นก็มีแต่งไปแล้ว แต่งไปแล้วแต่งไว้รอบแล้วครับนะอยู่ต้นหมูต้นชะอมนะครับเนี่ยนะนี่ตัดตัดยอดตัดแต่งต้นชะอมไปเรียบร้อยแล้วนะนะใครจะมาแกงชะอมกินแกงส้มชะอมกินอร่อยก็อร่อยก็มานะโอ้มากางเต็นท์พักผ่อนในสวนครับนี่เดี๋ยวแตกยอดเต็มเลยนะโอ้ได้กินชะอมอร่อยอร่อยนะนะนะ นะแกงกระกุ้งครับโอ้นี่ครับนี่ครับบรรยากาศโอ้ชั้นหนึ่งเลยเยี่ยมมากๆนะสุดยอดนะนะมาเที่ยวชมกันนะพักผ่อนนะโอ้โหแต่งมาโน่นเดี๋ยวได้พาไปชมดูนะบรรยากาศสวยๆเลยนะ นะบรรยากาศดีมากนะโอ้ดีครับเนี่ยค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะวันละครึ่งวันละศอกก็เสร็จนะนะโอเคนะเยี่ยมมากสุดยอดนะนะเรามาชมมาดูนะพักผ่อนนะเที่ยวพักผ่อนกางเต็นท์ในสวนแล้วก็อ่า อ่าแล้วก็ไปเที่ยว kohsamui ก็ไปเที่ยวรอบเกาะโอ้บรรยากาศดีมากสวยสวยวิวสวยๆเยอะนะวิวทะเลสวยๆนะอาบน้ำทะเลก็ได้ก็มาพาเที่ยวได้ด้วยด้วยโอ้โหเยี่ยมมากสุดยอดนะเอามาชมมาดูนู่นลูกขนุนกำลังออกลูกเยอะเลย เยอะ ลูก ไม่ได้มาสอยกันสนุกสนุกเลยนะมาสอยขนุนกันนะ พักผ่อนนะ นี่เดินลัดสวนได้แล้วครับนะ นะ อยู่ติดถนนเลยนู่นรถวิ่งทั้งวัน รถวิ่งทั้งวันเลยเอารถมาจอดได้เลยจอดจอดข้างหน้าโน้นได้เลยนะ เออข้างบ้านข้างบ้านโน้นนะนะได้เลยนะ นะ นะกลางวนวนโน้นก็ได้นะ วนวนจุดตรงโน้นเป็นเป็นเป็นจุดเป็นอาคารเก่านะ นะวันนี้น้องน้อง น้องสีกับน้อง น้องเอ็มไม่ไม่ไม่มาขายเลยขายผลไม้ ขายหรือถ้ายอดขายไม่ค่อยดี <laughs> ไปขายที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะนะ นะโอเคนะ นี่ครับนี่บรรยากาศนี่ โอ้ สวยๆเลยเอาชมบรรยากาศนะมีทางเดินรอบเลย นะมาเดินเที่ยวรอบสวนได้ได้ได้ด้วยนะเดินลัดสวนก็ได้ครับนี่นี่มีทางเดินนะชมต้นกล้วยชมธรรมชาตินะในสวนนะ นะ นี่ครับบรรยากาศนี่ นี่นี่นี่ นี่ นี่บรรยากาศโอ้ สวยมากสุดยอดเนี่ยโน่น น้ำเดือก่อสร้างก็อยู่ตรงโน้นโน่นถัดไปถัดไปจากจากจอรุ่งเลิศนี้ก็ไปโน่นก็ตรงโน้นนะใครมาทำทำวิลล่าก็ได้นะตรงนี้นี่รอบเลยนะถ้าเป็นรูปตัวยูในรอบเลยนะแล้วตรงกลางนี้ไว้เป็นสวนเนี่ยให้ชมบรรยากาศวิวสวยๆนะ ตรงกลางนี้ก็ทำโรงแรมขนาดเล็กได้ครับนี่นี่ ในตรงช่วงนี้ช่วงนี้ จากหน้าถนนมานะแล้วตรงโน้นเป็นอาคารพาณิชย์นะโอ้มีแผนมีแผนอยู่แล้วนะมีสวนหย่อมอยู่ตรงกลางหน่อยนะสวยๆนะตรงต้นชะอมนี่นะ มีสวนหย่อมเลยสวยๆนะบรรยากาศดีมากเนี่ย เนี่ยเนี่ย มาเดินชมดูบรรยากาศนี่เนี่ยตรงนี้ก็มีต้นชะอมครับ ต้นชะอมสวยๆเนี่ยเดี๋ยวก็แตกยอดแล้วครับ นะ นะบรรยากาศดีมาก เนี่ย อากาศนู่นเครื่องบินก็มาตรวจการตรวจตรวจสภาพสภาพที่ kohsamui เนี่ยเครื่องบินก็มาตรวจนั่นอาปาเช่ครับอาปาเช่โอ้ เจ๋งว่าเลยสุดยอดเลยเลยเลย โอ้ บินสวยมากเลย เนี่ยบินสวยมากเลยโอ้เจ๋งว่าเนี่ยดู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 เขามาตรวจสองสามรอบแล้วนะ นะเขาบินบินตรวจที่ kohsamui ก็มีมีมีคอปเตอร์ตรวจด้วยนะโอ้นี่โอ้บรรยากาศโอ้ สวยมากโอ้โหแจ๋วเลยโอ้แจ๋วเลยนะโอ้เนี่ยนะ นะ อาปาเช่อาปาเช่โอ้โหสวยเลย โอ้โห นี่นี่ตรวจบรรยากาศตรวจบรรยากาศที่ kohsamui นะเยี่ยมเลยนะ นะ นี่ครับนี่ครับโอ้โหแจ๋วมาก นะ นะบิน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 ไปโน่นละวนเลยนะวนดูนะวนตรวจตรวจ ตรวจบรรยากาศนะ นะ ตรวจภูมิประเทศครับโอ้โห นะนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ บรรยากาศนี่ครับ นี่ครับนี่แต่งมานี่แล้ว แต่งมาจากโน้นเลยจากโน้นเลยแต่งมาเรื่อยๆเรื่อยๆวันละคืบวันละศอกมานี่แล้วครับมา มานี่แล้วนี่มาถึงแดนนี้แล้วเนี่ยเนี่ยนี่ผมแบ่งขายไปไปแปดสิบเอ็ดตารางวาครับเนี่ย นะนี่ครับมานะแบ่งขายหัวมุมครับมานะถ้าใครสนใจก็ถัดถัดถัดไปได้นะถัดถัดไปเนี่ย นะได้นะทำทำทำวิลล่าทำวิลล่าถ้าใครสนใจนะมาลองมาลองดูนะมาลองดูนะสวยๆเลยนะ นะบรรยากาศดีมากเนี่ยเนี่ย แน่ บ้านเก่าๆก็มีมีห้องน้ำอยู่ข้างในด้วยนะถ้าใครสนใจมากางเต็นท์พักผ่อนก็ พักในเต็นท์ไปในบ้านนี้ก็ได้นะ กางเต็นท์พักผ่อนอยู่รอบๆบ้านนี้เลยนะมีห้องน้ำด้วยข้างใน นะ นะ มีห้องน้ำด้วยนะ อ่ะนี่ก็บรรยากาศนี่ นี่ ตกแต่งมานี่แล้วนะ โอ้สวยมากนะเห็นดูตึกอาคารของชอลุงเลิศครับนะ นะยังว่างๆอยู่ครับอาคารยังว่างๆอยู่ นะ นะโอเคนะ นะ นี่ครับ บรรยากาศ แม่ พาชมบรรยากาศเลย นะใครจะมาสนใจมาขายของมาอะไรได้นะดูท่าน้องเอ็มกับน้องสีเนี่ยเขายอดขายไม่ค่อยดีนะ ก็เลยแล้วก็เลยไปไปขายที่อื่นนะ นะ บรรยากาศโอ้ นี่บรรยากาศ นี่นี่ไปแบกไปแบกโน้นมา มานั่งมานั่งโซฟาเก่าเพราะว่าจะทำอะไรก็นะ นะ ไปไปขายที่ไหนก็ไม่รู้ครับ นะโอเคนะไม่เป็นไรนะ นะไปหาซื้อได้ทั่วนะที่ kohsamui นะ นะตลาดตลาดตลาดสีฟ้าอยู่ตรงโน้นนะตลาดอยู่ตรงโน้นครับฮะบรรยากาศนะไม่ไปไม่ไกลครับไปซื้อของที่ตลาดได้ นะ บรรยากาศดีมาก นะสุดยอด อ๋อมาชมบรรยากาศดินะ นะ นะบรรยากาศนะ มาจากนั้นมาจากท่าเรือเฟอร์รี่นะ จากท่าเรือเฟอร์รี่จากตลาดหน้าทอนนะ นะไปไปละไมไปเฉวงครับนะ บรรยากาศดีมากนะ ใครสนใจก็มามา มาเที่ยวมาพักผ่อนนะมาขายของก็ได้ครับโอ้เยี่ยมมาก สุดยอดนะ นะโอเคนะ นะก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะเยี่ยมนะ สุดยอดสุดยอดโอ้บรรยากาศลมพัดเย็นๆสบายมากนะบรรยากาศดีมากสุดยอดนะ นะโอ้เยี่ยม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 นะ นะโอเคครับมานะมาเดินชมวิวสวยๆได้ วิวสวยๆในสวนนี่มีทางเดินรอบเลยครับนี่ มีทางเดินรอบเลยโอ้ทางเดินรอบสวนเลยก็ชมวิวเลยเดินลัดสวนด้วยก็ได้วันนี้โอ้ เดี๋ยวแต่งตรงหน้านี่อีกหน่อยแต่งให้เรียบๆเลยนะเดี๋ยวก็แต่งไปเรื่อยๆครับโอเคครับยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับที่ kohsamui เยี่ยมมากสุดยอดนะ นะโอ้บรรยากาศดีมากนะสวยมากครับนะ นะชมภูเขาชมภูเขาสวยๆใกล้ๆครับภูเขาสวยๆใกล้ๆ นะโอเคครับนะเยี่ยมนะ